สวัสดีจ้ามื้อนี้จะพาเตรียมเฮ็ดกับข้าวอีกแล้วค่ะ เมนูมื้อนี้ก็จะเป็นต้มจืดหมูสับยัดไส้แตงกวาเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นเกลือเนาะค่ะกับผงนัวจ้า อันนี้เป็นซอสซีอิ๊วขาวจ้า รากผักชีก็ คะนอจ้ะ2ก้อนค่ะคะนอหมู ผักชีไว้โรยหน้าจ้ะแล้วก็เป็นแครอทค่ะ อันนี้หมูสับจ้ะก็แตงกวาเฮาสิยัดใส่เลยเนาะค่ะพี่น้อง ฝานมาเรียบร้อยแล้วจ้ะ ยัดเต็มๆจุกๆเลยค่ะ ยัดไปจังซี่เลย เอาแบบใส่ทะลักเลยค่ะ แซ่บๆ สิได้มาจังซี่ค่ะ ต้มจืดแตงกวาหมูสับยัดไส้ จังซี่เลยจ้ะ ยัดไปเรื่อยๆจ้า เอาแบบทะลักเลยค่ะไม่ต้องใส่น้อยใส่หลายๆยังแซ่บ นี่จ้า นี่สิเลยค่ะ เต็มเลยค่ะอัดให้เต็ม จุให้เต็มที่เลยจ้ะ หมูเฮาก็หมัก ซอส เรียบร้อยเนาะค่ะ ปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้ว ใส่วุ้นเส้นนำจ้ะ อร่อยมากๆเลยค่ะแบบนี้ ยัดไส้ เฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องแซ่บแตงกวา ต้มจืดหมูสับ ยัดไส้ เอาแบบทะลัก เดี๋ยวสิยัดให้มันแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอาแบบจุกเลยหมู สิได้มาแบบ มาตั้งน้ำเดือดแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ใส่นี่ด้วยจ้าต่อไปค่ะ รากผักชีกับคะนอค่ะคะนอหมูค่ะใส่ลงไปก่อนด้วยจ้า ตามด้วย ผงนัวกับเกลือด้วยค่ะ ต้มจืดนี่สิบ่ใส่น้ำปลาเลยค่ะมันจะมีกลิ่นคาวเนาะค่ะใส่เป็นผงนัวแทนจ้ะ กับเกลือค่ะ ซอสซีอิ๊วขาวเฮาจ้ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แครอท หมูสับที่เฮาเหลือค่ะเฮาปั่นเป็นก้อนลงไปเลยค่ะ นี่ที่เฮายัดใส่เสร็จเรียบร้อยจ้ะเดี๋ยวค่อยใส่เนาะค่ะ ให้หม้อเดือดให้หมูลอยก่อนค่ะจะใส่ เอาแบบจุกๆเลยค่ะหมูยัดแบบทะลักทะลักเลยค่ะ เต็มปากเต็มคำดีจ้ะแซ่บ ยัดจนแน่นเลยค่ะบ่ได้หลวมจ้ะ ทะลุข้างหน้าข้างหลังหมดจ้ะ บ่ผิดหวังค่ะแซ่บ ยัดเข้าไปเลย หมูสับเราเอามาหมักเฮ็ดเองอะค่ะ หม้อเริ่มเดือดแล้วจ้า แครอทก็ลอยแล้วจ้า หมูก็ขึ้นมาแล้วค่ะ ตามด้วยเป็น แตงเนาะค่ะที่เราเตรียมเรียบร้อยแล้วจ้ะ ค่อยใส่ลงไปเลยจ้ะ เดือด ย่อนไปเรื่อยๆจ้ะ เล็กน้อยมากๆเลยค่ะพี่น้อง แตงกวามันสิมีกลิ่นหอมเนาะค่ะ ต้มหม้อใหญ่ๆเลยจ้า มีแตงกวามื้อนี้ได้ต้มแตงกวาค่ะเพื่อต้มฟัก มื้อนี้เฮ็ดเป็นแตงกวายัดไส้ ลูกใหญ่ๆจังซี้ ใส่เกลือเรียบร้อย รอให้เพิ่นสุกค่ะ ต่อไป ต้มจืดอย่าไปใส่น้ำปลาเด้อค่ะพี่น้อง มันจะมีกลิ่นคาวค่ะ ใส่เป็นเกลือกับซอสแทนจ้ะ รอหม้อเดือดจักหน่อยเนาะค่ะ เดี๋ยวแตงจะลอยขึ้นค่ะ ต้องใจเย็นๆนะคะ อย่าให้ไฟแฮงค่ะ เดี๋ยวแตงสิแตกจ้ะ ใจเย็นๆ คันเราเร่งไฟแฮงนี่มันสิแตกค่ะ จ้ะ มันสิออกมาจั่งซี้เด้จ้ะ แตงมันสุกง่ายอยู่แล้วค่ะ ไฟอ่อนๆเอาค่ะ อย่าใจร้อนจ้ะ ต้มเมื่อไหร่ก็ติดใจเมื่อนั้นเลย พูดคำเดียวบอกว่าอร่อยมาก แตงเริ่มลอยแล้วจ้า เดี๋ยวเราจะมาชิมรสดูว่าอร่อยหรือยัง เป่าซะก่อนเนาะ ร้อนแฮง กลมกล่อม ปรุงทีเดียวได้เลย สุดยอด หอมมากๆ อันนี้ก็คือสุกแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นลอยขึ้นมาแล้วจ้ะ ก่อนเราสิปิดแก๊ส เราก็ใส่กระเทียมเจียวลงไปค่ะ หอมๆค่ะ ตามด้วยผักชีโรยหน้าลงไปค่ะ นี่คือสุกเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟค่ะ น้ำแกงที่ใส่ อันนี้เดี๋ยวเราตักออกค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า กินได้เลยค่ะ
ผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังแรงใจกันลงพี่น้องนะ พี่หนึ่งพี่ด้วยซ้ำนี่ครับผมพบกันที่หน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า